เป็ดน้อย ผู้ทรนง พระเจ้าราชาธิราชเคลื่อนกองทัพจากเมืองทะละมายังเมืองมองมะละ อีกประมาณ30เส้นจะถึงตัวเมือง ก็ตั้งค่ายมั่นคงไว้ และอำมาตย์ทินมณีกรอดก็ยกกองทัพมาสมทบ ชาวเมืองมองมะละก็ตื่นวุ่นวายกันอยู่ในเมือง สมิงเลิกพร้ารู้ว่าเสียเมืองเตียวมุแล่ง เมืองเตียวประซ้วยแล้ว เจ้าอายพระยาก็ตาย ทางกองทัพเมืองพสิมก็พ่ายแพ้ เสียรีพลเครื่องอาวุธเป็นอันมาก ก็ตกใจ เห็นว่าจะต่อสู้ต้านทานไม่ได้ จึงให้จัดเรือบรรทุกไพร่พลเสบียงอาหาร คิดจะหนีไปยังเมืองตะแคง ขณะนั้นมีบุตรชายของสมิงเลิกพร้าผู้หนึ่ง ชื่อเป็ดน้อย มีฝีมือ น้ำใจกล้า เข้ามาคำนับว่า บิดาอย่าเพิ่งหนี ข้าพเจ้าขออาสาจะชนช้างกับพระเจ้าราชาธิราช ถ้าข้าพเจ้าแพ้แล้ว บิดาจะหนีไปก็ตามเถิด สมิงเลิกพร้าได้สติก็งดอยู่ เป็ดน้อยจึงแต่งหนังสือถึงพระเจ้าราชาธิราช ท้าทายขอชนช้างด้วย พระเจ้าราชาธิราชได้แจ้งก็มีหนังสือตอบตกลง กำหนดการชนช้างในวันรุ่งขึ้น เป็ดน้อยก็มีความยินดีนัก รุ่งขึ้นเวลาเช้า เป็ดน้อยจัดกองทหารตามขบวนพิชัยสงคราม ขึ้นช้างพลายอายน้อย ยกออกมาตั้งณประตูเมือง แล้วใช้ให้คนไปทูลพระเจ้าราชาธิราชว่าตนมารอแล้ว พระเจ้าราชาธิราชจัดแจงพลทหารซ้ายขวาพร้อมแล้ว ก็ให้ผูกพลายสิงหนารายณ์เป็นพระคชาธาร จะเสด็จออกไปชนช้างกับเป็ดน้อย อำมาตย์ทินมณีกรอดกับสมิงพ่อเพชรเข้ามากราบทูลว่า การสงครามครั้งนี้ ทหารฝ่ายเราเข้มแข็งนัก ทั้งปัญญาความคิดก็หลักแหลม เห็นจะชนะแน่แท้ ประการหนึ่ง พระองค์เป็นกษัตราธิราชอันประเสริฐ จะไปชนช้างด้วยเป็ดน้อย อันเป็นแต่บุตรสมิงเลิกพร้านั้นหาควรไม่ ประดุจดังเอาดวงแก้วมณีไปแลกกับลูกปัด เอาพิมเสนไปแลกเกลือ เอาเนื้อไปแลกกระดูก ข้าพเจ้าเห็นไม่สม อันการซึ่งจะเอาเมืองมองมะละนั้น อย่าได้ทรงพระวิตกเลย ข้าพเจ้าทั้งสองกับทหารทั้งปวง จะขออาสาตีเมืองมองมะละมาถวายให้ได้ใน3 วัน ขอพระองค์อย่าได้เสด็จไปชนช้างด้วยเป็ดน้อยเลย พระเจ้าราชาธิราชได้ฟังอำมาตย์ทินมณีกระรอดกับสมิงพ่อเพชรทูลห้ามดังนั้นก็ทรงพระสวนตรัสว่า ท่านทั้งสองมาว่าทั้งนี้ก็จริงอยู่ อันสงครามครั้งนี้อย่างไรเราก็ชนะเป็นมั่นคงหาแคลงไม่ ซึ่งท่านจะห้ามเรามิให้ไปชนช้างด้วยเป็ดน้อย เนื้อความข้อนี้เราจะขอถามก่อน ถ้าศัตรูขี่ช้างพัง ตัวเราขี่ช้างพลายอันมีฝีงา จะให้เราเกี่ยวช้างหนีมิให้สู้รบหรือประการใด ตัวเรานี้หมายใจว่าเป็นกษัตริย์ผู้ประเสริฐ อันการชนช้างกันนี้เป็นที่เล่นอันสนุกสำหรับกษัตริย์ผู้องอาจมาแต่ก่อน เราคิดจะชนช้างกับข้าศึกอยู่ทุกวันมิได้ขาด บัดนี้เป็ดน้อยบอกว่าจะชนช้างกับเรา เรามีความยินดีหาที่จะอุปมาได้ อันเป็ดน้อยเล่าก็เป็นบุตรสมิงเลิกพระ สมิงเลิกพระก็เป็นบุตรเจ้าอายปราสาท เจ้าอายปราสาทเป็นบุตรอายกำกอง อายกำกองก็เป็นโอรสพระเจ้าแสงเมืองมิง ผู้เป็นพระเชษฐาของพระบิดาเรา เป็ดน้อยก็เป็นเชื้อราชวงศ์สืบเนื่องกันมา จะเป็นผู้อื่นหาไม่ได้ ท่านเป็นผู้เฒ่าไม่รู้หรือ ควรเราจะชนช้างด้วยเป็ดน้อย ให้เป็นเกียรติยศ ไว้นามให้ปรากฏในพระราชพงศาวดารสืบไปจนสิ้นกาลมหากัล บุตรนัดดาซึ่งจะเป็นเจ้าแผ่นดินต่อไปภายหน้า จะได้เห็นเป็นเยี่ยงอย่าง มีมานะองอาจในการสงคราม อำมาตย์ทินมณีกระรอดและสมิงพ่อเพชรได้ฟังก็จนใจอยู่ พระเจ้าราชาธิราชก็เสด็จขึ้นทรงพลายสิงหนารายณ์ยกพลเข้าไปถึงริมคูเมืองมองมะละ ซึ่งเป็นที่กลางแปลงก็ให้หยุดกอง ฝ่ายเป็ดน้อยเห็นดังนั้นก็ยกพลเลื่อนออกไป สมิงนุรสินยืนช้างอยู่หน้าพระคชาธารพระเจ้าราชาธิราช ก็ไสช้างจะชนช้างกับเป็ดน้อย เป็ดน้อยจึงร้องว่า เรายกมาตั้งใจจะชนช้างด้วยพระเจ้าราชาธิราชตัวต่อตัวตามสัญญากัน ท่านขับช้างเข้ามาดังนี้ จะชนเป็นสองตัวให้เสียสัตยานุสัตย์หรืออย่างไร พระเจ้าราชาธิราชได้ทรงฟังเป็ดน้อยว่าดังนั้นก็ตรัสห้ามสมิงนุรสิน สมิงนุรสินก็หลีกช้างออกไป แล้วพระเจ้าราชาธิราชก็ใส่พระคชาธารเข้าประสานงากับช้างของเป็ดน้อย ช้างเป็ดน้อยยืนได้ที่ถนัด แทงถูกไพรงาพลายสิงหนารายณ์ ทำให้เสียหลักขวางตัวไป เป็ดน้อยได้ทีชักดาบโพรงแก้วออกจะฟัน เป็นบุญญาธิการของพระเจ้าราชาธิราช เทวดาช่วยคุ้มครองรักษา บันดาลให้เป็ดน้อยชักดาบไม่ออกจากฝัก เป็ดน้อยขัดใจจึงฟาดไปทั้งฝัก ถูกพระพักตร์พระเจ้าราชาธิราชแตกไปหน่อยหนึ่ง พระเจ้าราชาธิราชทรงพระแสงของง้าว เกี่ยวพลายสิงหนารายณ์พระคชาธาร หันกลับเข้ามารับช้างของเป็ดน้อย แล้วเข้าชนแบกล่าง ช้างเป็ดน้อยก็ถอยไปจนถึงริมคูเมือง เหลือกำลังก็ร้องขึ้น พระเจ้าราชาธิราชได้ทีเงื้อพระแสงของง้าวขึ้นจะฟันเป็ดน้อย เป็ดน้อยจึงวางขอและดาบโพรงแก้ว ยกมือถวายบังคมเหนือคอช้าง พระเจ้าราชาธิราชเห็นดังนั้นจึงตรัสว่า ตัวเป็นชายชาติทหารออกมาชนช้างกับเราแล้ว เหตุใดจึงไหว้เราชะนี้เล่า เป็ดน้อยจึงทูลว่า เมื่อแรกข้าพเจ้าไม่แจ้งว่าพระองค์ประกอบด้วยบารมีใหญ่หลวงถึงเพียงนี้จึงออกมาชนช้างด้วยพระองค์ บัดนี้ข้าพเจ้าเห็นพระเดชานุภาพของพระองค์เป็นอัศจรรย์นัก ขณะเมื่อพระองค์เสียทีข้าพเจ้าจะฟันพระองค์แต่ชักดาบไม่ออกจากฝัก อันดาบของข้าพเจ้าชื่อว่าโพรงแก้วเล่มนี้ ถ้าข้าพเจ้าชักออกจากฝักได้แล้วอย่าว่าแต่พระองค์เลย ถึงคอช้างพระที่นั่งของพระองค์ ก็จะฟันให้ขาดสิ้นออกไปด้วยกัน นี่พระองค์ทรงพระบุญบารมีมากนัก จึงมิได้เป็นอันตราย ข้าพเจ้าบุญน้อยมิอาจจะต่อสู้กับพระองค์ได้ ข้าพเจ้าจึงยอมถวายบังคมฉะนี้ พระเจ้าราชาธิราชทรงฟังเป็ดน้อยทูลดังนั้นก็เกี่ยวช้างพระที่นั่งถอยออกมา สั่งให้ทหารคุมเอาตัวเป็ดน้อยเข้ามาณค่าย บรรดาพลทหารของเป็ดน้อยที่ออกมานั้นก็แตกหนีเข้าเมืองสิ้น ฝ่ายสมิงเลิกพระรู้ว่าเป็ดน้อยชนช้างแพ้พระเจ้าราชาธิราชก็ตกใจลงเรือหนีไป ทหารตามจับได้พาตัวเข้ามาถวาย พระเจ้าราชาธิราชให้นำตัวสมิงเลิกพระ พันยาสมิงเลิกพระและพันยาเป็ดน้อยไปจำไว้ กองทัพจับเชลยศึกเมืองมองมะละได้ถึง 90,000 ครั้นเวลาเช้า พระเจ้าราชาธิราชเสด็จออกพร้อมด้วยเสนาบดีนายทัพนายกอง ตรัสสั่งให้คุมเอาตัวเป็ดน้อยเข้ามาหน้าพระที่นั่ง ตรัสถามว่า ตัวสรรเสริญว่าดาบโพรงแก้วดียิ่งนัก ทำไฉนเราจะได้เห็นประจักษ์ เป็ดน้อยกราบทูลว่า ถ้าพระองค์จะใคร่ทอดพระเนตรดูกำลังดาบโพรงแก้วนั้นก็ได้ ขอให้เอาหม้อพะเนียงมาตั้งไว้ แล้วเอาสายโซ่ลงใส่ในหม้อพะเนียงให้เต็ม เอาเกราะเหล็กหุ้มข้างนอกให้ได้8 ชั้น ดาบโพรงแก้วนี้สามารถจะฟันให้ขาดออกได้ทั้งสิ้น พระเจ้าราชาธิราชได้ทรงฟังดังนั้น จึงให้เอาสายโซ่บรรจุลงในหม้อพะเนียงให้เต็ม หุ้มด้วยเกราะเหล็ก8 ชั้นตามคำเป็ดน้อยกราบทูล แล้วตรัสบังคับว่า ให้เป็ดน้อยฟันพะเนียงหน้าพระที่นั่ง อำมาตย์ทินมณีกรอดกับสมิงพ่อเพชรทูลทัดทานว่า ซึ่งพระองค์จะโปรดให้เป็ดน้อยผู้ขบฏ ถือดาบหน้าพระที่นั่ง ผิดด้วยธรรมเนียมขอได้ทรงพระกรุณาโปรด ตรัสสั่งให้ข้าทหารซึ่งกินน้ำพิพัฒน์สัตยาฟันจึงจะควร พระเจ้าราชาธิราชทรงเห็นชอบด้วย จึงให้เจ้าสมิงนครอินทร์เข้ามาฟัน เจ้าสมิงนครอินทร์กราบถวายบังคม แล้วเอาดาบโพรงแก้วมาฟันพะเนียง พะเนียงก็ขาดเป็นสองท่อน พระเจ้าราชาธิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ชอบพระทัย จึงสั่งให้เอาดาบโพรงแก้วไว้เป็นพระแสงต้นตั้งแต่นั้นมา แล้วตรัสแก่เป็ดน้อยว่า ตัวกับเราเป็นข้าศึกทำสงครามได้ชนช้างกัน แล้วตัวก็เห็นบุญญาภิสมภารแห่งเรา วางอาวุธเสียในท่ามกลางสงคราม ไหว้เราเหนือคอช้างนั้น เราก็เห็นว่าตัวรู้ตัวว่าผิด เราก็มีความกรุณาหามีความพยาบาทไม่ ประการหนึ่งเล่าตัวก็ใช่ผู้อื่นเป็นเชื้อสายเดียวกับเรา เราไม่ฆ่า จะเลี้ยงไว้ให้มีความสุขสืบไป ตัวอย่าได้คิดรังเกียจเลย จงอยู่ตั้งใจทำราชการกับเราเถิด เป็ดน้อยกราบทูลว่า ซึ่งพระองค์ตรัสมานี้พระคุณหาที่สุดมิได้ อันตัวข้าพเจ้าได้ทำเกินไป ก็มีโทษผิดเป็นอันมาก ซึ่งข้าพเจ้าจะอยู่เป็นข้าพระองค์นั้น คงอยู่ไปไม่ตลอด ถ้าพระองค์ส่องพระฉายเห็นแผลในพระพักตร์ครั้งใด ความตายก็ถึงข้าพเจ้าทุกครั้ง ไม่กำหนดวันเวลาใดเลย ข้าพเจ้าไม่ขออยู่ให้ลำบากแล้ว จะขอถวายบังคมลาตายเสียในครั้งนี้ พระเจ้าราชาธิราชได้ทรงฟังก็สงสาร เห็นว่าเป็ดน้อยมีน้ำใจเป็นชายชาติทหาร ไม่กลัวตายเสียดายชีวิต พระเจ้าราชาธิราชอยากได้เป็ดน้อยไว้เป็นทหาร ตรัสอ้อนวอนถึง3 ครั้ง เป็ดน้อยก็ยืนยันว่าขอตาย จึงตรัสสั่งให้เอาตัวเป็ดน้อยไปฆ่าเสีย ฝ่ายภรรยาเป็ดน้อย รู้ว่ามีรับสั่งให้เอาตัวผัวไปฆ่า ก็ร้องไห้อื้ออึง พระเจ้าราชาธิราชได้ยินภรรยาเป็ดน้อย ร้องไห้ร่ำไรอยู่ ก็ทรงพิโรธให้สมิงอินทชีพ ผู้คุมตัวว่า มิได้ห้ามปรามภรรยาเป็ดน้อย จึงให้เฆี่ยนสมิงอินทชีพ30 ที แล้วโปรดให้สมิงอินทชีพเป็นเจ้าเมืองมองมะละ แล้วสั่งให้สมิงดิดกุมารคุมเอาตัวสมิงเลิกพร้ากับครอบครัวรวมทั้งภรรยาเป็ดน้อย ลงไปคุมไว้ที่เมาะตะมะ